มาแล้วครับ ฮอดจังหวัดอำนาจเจริญแล้ว บรรยากาศดีครับ ตอนนี้นักดนตรีกำลังมาซาวด์ครับ แต่ว่าเราก็เอาของมาให้ อาจารย์นักดนตรีก่อน สิมีไมค์ส่วนตัวของศิลปินเพิ่น ขออนุญาตขนของแป๊บหนึ่ง หลังจากที่มื้อคืนนี้เราอยู่ตะวันแดงอุบล ตื่นเช้าเราก็ ออกมา อำนาจเจริญเลยครับ ฝนตกตลอดทาง แต่ว่าบ่มีน้ำท่วมครับมื้อนี้สบาย นี่คืออุปกรณ์ เครื่องมือทำมาหากินเพิ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บรรยากาศ การ ตั้งเครื่อง เพื่อที่สิซาวด์ของ ทีมงานอรดีแบนด์ โอ้ บรรยากาศดีดี เป็นแคมป์ครับมื้อนี้ ป๊าดพู้นแหม นี่ทีมงาน คือว่าซอยตั้งแต่ลงรถพู้นโอ้ย ความสิว่างแล้วจั่งมาถือเอา เบิ่ง อันนี้กล่องใหม่เดะนี่ พู้นแหล้ว อันนี้กำลังตั้ง ใส่
นั่นเลยไม่ได้
เอาผู้ใดแท้ คือสองคนพู้น
ในสองคนเลยวันนี้
สองคนเลย
เออลองน้ำมาดิ
โอ้ ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เมื่อวานว่าอั่นมีคนร้องเพลงนำพะนะ
เออเนี่ย ก็พอ
ก็เพราะหวังดี
เดี๋ยวมาเบิ่งจานเต้ครับ เอ้า อันนี้เสียไปไส
สติกเกอร์
สติกเกอร์เสียไปไส
สติกเกอร์ขาดหมุนนี่เลย พอเวียนเมาหรอมาเตะห้น้ากล่องเลย
โอ คนเปลี่ยนกล่องใหม่ที่ซั่นดอก
ร้อนแล้วในบ่อเนี่ย
บ่ได้แท้ขาด
เออไม่ได้แต่ขาดกาวว่าว
เอาตั้งส่ำนี้บ่
มาเนาะ
อ๋อเดี๋ยวถอยให้ก่อน เดี๋ยวสิว่าโอนไว
เนี่ย
<coughs>
ฮะ
แม่นบ่
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ที่จั่งใดสิมีเสียง
หลายกันตัวกันอะไรสี่แซ่บเดี๋ยวว่าอยากหัวเองนี่
ตาสีอ๋อ
จะว่าหลอกไปหัว
สีเสียวถึงจะเนาะ
โอ้จักว่าอิหยังแหน่เนาะ มีฮอดยามพระพู้น
นี่ยามเพิ่นนะ
โอ้
แนวพระสังฆจาย
พู้นน่ะจักว่ากล่องหยังแหน่
ปากกันมันหาวดองดองเลย
นี่มือมิกครับ
ต่อยมวย
สวัสดีครับ
เบิ่งก็เนี่ยเป็น
เป็นหยัง
บ่สบายเยอะ แต่ร่างกายอ่อนแอ
คือกัน ติดนำกัน
ฮะ
ติดนำกันนี่ล่ะ
กล้องอะไรอะไรอุ้ย
อากาศเปลี่ยนแปลงซุมื้อนี้
ไปปัดกันนะ
คันฝนตกก็คือบ่เปียกแน่นอนเนาะมื้อแลงเนาะ เพราะว่าเป็น โดม ป๊าดพู้นน่ะ โต๊ะนั่งครับ โต๊ะละจักบาทบุนี่
เอา มือกลองกับมือกีตาร์คืออยู่คนละหมอง
นี่ทีมงานกำลังตั้งของอยู่ครับ
มือกีตาร์ก็อยู่คนละหมอง
ตั้งของแล้วก็สิซาว จักหน่อยแล้วก็สิได้ไป เข้าที่พัก
บอกว่าคืออยู่คนละหมองคือมือกลองมันไปตีกันดิ ถึงมาใหม่อยู่
บอกมันหาวดองดองเลยพี่
ตาพี่ตาพี่
อยู่ติดน้ำเลยครับนี่ น้ำไม่ได้ท่วมบ่นี่
ตกแห้งกับถ่วมหมดแล้ว
เป็นตาขึ้นบ่มื้อแลงนี่
ตกแห้งกับถ่วมเลย
โอ้บรรยากาศดีครับ
นั่นเป็นงานนี่ เก็บบัตร
เป็นร้าน
ร้านอาหาร
เป็นแคมป์เด้
โอ้แถวพักแรมตึง
แม่นครับเป็นแคมป์ มาพ้อกันได้ครับมื้อแลง
ไม่ได้เรียนเขาจะสวนมาเตะ เขาเรียนเขาจะสวน
แม่น
น้ำสวม
บอกเขาไม่เห็นเหมือนได้ถ่วมเลย มีแต่เอากำเอียงก่อนแม่น้ำ
เอ้ยน้ำท่วมบ่ไอ้คิดว่าเห็นบ่ในพ่อน้ำท่วมบ่
เส้นใด
อุบลมันนี่ถ่วม
อุบล มาอำนาจบ่ท่วม อ้ายมาเส้นใด
ยโส
ยโสก็บ่ท่วม
เกือบท่วมแบบเต็มข้างทางเต็มไปเลย
แม่นบ่
ข้างทางเต็มเลย
เพราะมื้อคืนมาเส้นนั้น ว่าสิมาเส้นวารินบัดนี้อั่น เขาเขียนป้ายบอกว่าอั่น ให้ออกขวาไปอั่นทางใดล่ะทางโนนคูนพู้น อ้อมไปอีก40กว่าโล
กล่องมาเรื่องกัน
แม่นครับ
เรื่องบอกไปแล้ว
มื้ออื่นนครพนม นครพนมแล้วกลับมาสุรินทร์
กลับไปนครพนมอีก
แล้วกลับไปนครพนม
โหดจริงๆ
แล้วก็พัก
พักหนึ่งวัน
นี่เหรียญเนี่ยไปว่า
ปัดโท เกียร์ส่งซึมสองนะ
เบิ่นเนาะไปใส่มาใส่เบิ่นใส่เนาะ
คือ ใกล้แล้วล่ะครับนี่
ใส่มาใส่กับเบิร์นเป็นกระบะ
กล้องยางหลักฐานเต็มเฟซอยู่ ใกล้แล้วล่ะครับ โอ้ มานี่ก็สิให้ทีมงานมันตั้งของก่อน ก็สิได้พักผ่อนแล้ว ซื้อร้านหยังก่อนมื้อแลง
ร้านนี้ยังก่อน
ว่าบ่รู้จักซื้อร้านบัด คือมาถึง โอ้ นี่เด้
ดีเลยดีเลยดีเลย
โคซี่บีชแคมป์อำนาจเจริญนี่ มาเลยครับมื้อแลงนี่บรรยากาศดีครับ
ตกสาเลยมาแล้ว
คันเมาแล้วคือตกสาอย่างเดียวเลย ฟิวทะเล อยู่ไสดน
ดูเล่นดังกันเลย
สิบอกว่ามือเบสวงนี้
ว่า
เว้าหาแต่ผู้หญิงเด้เดี๋ยวนี้
อกหักเด้
โอ้ เป็นแนวนั้นเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับบัดนี้